นี่ โอ้ยมาค่ะทุกคนค่ะฟินอีหลี จนแบบคลานเก็บเลยนะคะนั่งไม่ได้ปวดหลัง เก็บผักป่าอยู่ในป่าเซอร์เบีย นี่
เก็บถือก็หลักคนไปนะ
โอ้โอนค่ะหรือกุ้ยช่ายนะคะทุกคน โอ้ยทุกคน กระเทียมป่าแบบนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวซับเก็บก่อน
กระเทียมโทนเนาะเฮ้ย
มันขอนกาบานเฮาเนาะ
<laughs> มันถอนกลับ พูดคือมากเลย
ดำหน้าบานเฮาเนาะ
มาอยู่เมืองนอกแต่ก็มาทำตัวบ้านนอกบ้านนอกแต่ละคนเยอะจน คลานเก็บค่ะทุกคนจนคลานเก็บ Smell good ใช่แล้วค่ะ
Da mi meti još malo šećera unutra, a? Da mi ono sad sam. Das ist mehr süß, hast du gesagt.
จอดค่ะจอด
ตรงไหนดีวะ
ตรงมุมบนอุ้ยผักเสี้ยน
โน่นนะ โอ๊ยเดี๋ยวเหยียบผักเสี้ยนออกมาก่อน
คือง่ายไหมเนี่ยตรงนั้น ค่ะเจ๊เอาไปเลยค่ะตรงนี้ก็เหยียบกระเทียมอีกมาเป็นอย่างกระเทียมเยอะค่ะ
อุตส่าห์ว่าจะเหยียบผัก
กระเทียม
เราอุตส่าห์ว่าอร่อย
อุตส่าห์มา อุ้ยเดินเร็วมากเลยถึงแล้วค่ะ เรามาเข้าป่าอีกแล้ว เรามีโชเฟอร์
งามอยู่เด้นี่ออกดอกแล้วเด้นี่
นี่เก็บได้เลยนี่พี่กบนี่
เก็บเลย
เก็บเลยค่ะอุ้ยผักเสี้ยนอวบๆค่ะวันนี้เรามาอยู่ในป่านะคะที่เซอร์เบียอีกแล้วค่ะ อันนี้คือผักเสี้ยนฝรั่งนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราเลยเนาะ อันนั้นก็ใช่นะคะที่เป็นพุ่มๆนะคะอุ้ยเต็มเลยค่ะทุกคนเต็มเลยค่ะในป่านะคะ นี่เลย
เก็บแถวนี้หรอปะ
เก็บเลยเก็บเอาที่ออกจะออกดอกก่อนนะพี่กอมเนาะ
จ้ะ
วันนี้เรามาอยู่ในป่า
ครั้งแรกในชีวิตนะคะเนี่ย
<laughs> ครั้งแรกในชีวิต
ใช่ค่ะครั้งแรกในชีวิตที่เก็บอันเนี้ย
นี่อุ้ยผักเสี้ยนงามอีหลีงามมากๆเลย
งามเนาะ
ยอดแบบอวบๆเนาะพี่กอมเนาะ
ค่ะสวยมากเลย
สวยมากแบบกำลังน่ากินน่ากิน เดี๋ยวจะไปคั้นให้
สวยมากเลย
สวยมาก
อันนี้ ที่นู่นเขาก็เล็กเหมือนกันใช่ไหมคะ
ที่นั่นเขา
ต้นสูง
มันยังไม่สูง
ก็แบบนี้ใช่ไหมนี่
อุ้ยอุ้ยเยอะมาก
เนาะสวยสวยสวย
อุ้ยพี่กอมอุ้ยแจ็คพอตแล้วค่ะเราได้แจ็คพอตแล้ว
ไหนสวย
พี่กอมมาช่วยเก็บด้วย อุ้ย ดูหักดูได้ยินเสียงก๊อบๆเลย ช่วงนี้แหละมันกำลังดองอร่อย เพราะว่าถ้ามันแก่ไปอ่ะ มันจะเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนเราเคี้ยวกิ่งไม้
อืม เนาะ
แม่นแล้วจ้าถูกจ้ามันไม่มีคู่เหมือนนะคะทุกคนก็คือ
ถูกเนาะ
เก็บได้แบบหลับตาหลับหูหลับตาเก็บได้เลยนะคะไอเนี้ยกระเทียมป่านะคะ ไม่ใช่กระเทียมป่าดิผักเสี้ยนฝรั่ง อุปกรณ์ของเราในการขุด เอ้ย เก็บไปเลยค่ะไม่ต้องใส่แล้วถุงมือ เก็บในป่าอย่างเงี้ยแหละสะอาดด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีหมาอะไรเงี้ยมาอึใส่แต่ว่าหมามันก็ไม่มาหรอก เยอะมากๆเลยเย้ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีนะคะวันนั้นที่เรามาเนาะแต่ว่าพอดีมันเห็นแล้วตอนนี้มัน ฝนมันตกหลายวันเนาะพี่กอมเนาะ
ค่ะ
พอฝนมันตกมันก็เลยแบบ สุดฤทธิ์เลย เยอะมาก เก็บผักป่าอยู่ในป่าเซอร์เบีย พี่กอมเขาไม่เคยเข้าป่านั้นเนี่ยเราพาพี่กอมมาบุกเบิก virgin
โอ้เยอะมากเลยเนาะ
เก็บไปพอเวลาเราคั้นไปมันได้เยอะพี่กอม
ใช่ไหม
มันจะสลบมันได้นิดเดียว
อืม
เก็บไปโลดค่ะเด็ดไอ้ที่ใกล้จะออกดอกอ่ะ เอาถุงมือมาเราก็ไม่ใส่นะ <laughs> ต้องใส่หรอกมันไม่เป็น งามมากเลยค่ะทุกคนดูนะคะ นี่ อันนี้พี่เด็ดได้ยังแถวนี้ <laughs> มาเก็บตามตูดเขา
นี่มีแต่ใหญ่ๆนี่มาเอาใหญ่ๆนู่นน่ะ เอากล้องไปฝั่งโน้น แต่งาม
งามมาก เดี๋ยวเราค่อยไปขุดกระเทียมตรงนู้น เอาไปลงในสวนก่อน มีคนปั่นจักรยานมา ด้านหลัง
เงียบเลย ไม่มีอินเทอร์เน็ตมั้งนั่นน่ะ อุ้มอุ้มเยอะมากเลย
เยอะมาก
มันออกดอกเร็วมากเลยทำไมในคลิปที่เขาทำเนาะ ต้นสูงมากเลยอะแถวสวีเดนหรือเปล่า
เก็บไปครับเก็บไป นี่
เก็บถือก็หลักของแท้
ถูกมันไม่บอกว่าไม่มีคู่เหมือนเก็บไปโลด เจ๊ก็ได้ นี่อุ้ยงามมากอุ้ย งามมากเลยค่ะลูกพี่เรานะคะบรรยากาศสุดๆ โอ้โหเยอะมากกระเทียมป่าไม่คิดว่าที่เซอร์เบียจะมีเยอะขนาดนี้เนาะ กระเทียมป่าของเรา อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้อีก
สวนแกน่ะ ตรงพื้นที่แกน่ะเขาเรียกสวนใช่ไหม
เออ
บนเขาอะเต็มเลย
ต้องอย่างนั้นแหละแต่ต้อง
แถวบ้านเราก็มีต้องไปไกลขนาดนั้น
ไม่ต้องไปไกลหรอกมันขึ้นทุกที่แต่ว่าเราต้องไปในป่าหรือตรงที่ที่แบบ เขาปลูกผักอะพี่แบบพวกไอ้ต้นอะ
ตรงพาริสก็เยอะตรง ตามไร่ตามสวนไหม
เออตามไร่ไปตามไร่นั่นแหละอย่างนั้นอะ เอ้ย ฟินขนาด ฟิน งามมาก
เต็มถังแล้วแป๊บเดียว
อืม เนี่ยต้นกำลังพอดีถ้ามาช้ามันก็ได้อยู่นะไอ้ที่ต้นกำลังออกใหม่เนาะแต่เราก็จะคั้นก่อน คั้นคั้นคั้น
แช่ฟรีซไว้เหรอ
ไม่ถ้าเราอยู่ในขวดโหลไม่ต้องแช่เลยอยู่อย่างนั้นแหละเออ
นะตัวเองเยอะมากเลย
จะว่าเถอะมีเงินเยอะก็ออกเยอะทำธรรมดา
เดี๋ยวเปิดร้านแล้วไปทำ YouTube เด้อ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปทำ YouTube จะไปทำไอ้นี่ให้เขาเรียกอะไรนะ
โปรโมท
ฮะ
โปรโมทสินค้า
โปรโมท
คนหนึ่งกำลังมาไงพี่ก็เลยได้เปิดเดือนหน้านี่แหละ
เออดีดีดีพี่กอม
วีซ่าผ่านแล้วคนนึง
โอ้ยเลิศแท้เลิศเลิศเลิศมาก
ลงทุนไปเยอะแล้ว
เออนะเดี๋ยวมันก็ได้ค่อยๆได้นั่นแหละ
แทนที่เขาไม่อยากให้เข้าเขาบอกว่าเรียนหาบ้านอยู่ บ้านแถวนั้นน่ะ
ทุกคนขาหนูให้ทุกคนขานี่คืออะไรคะเยอะมากเลยทุกคนค่ะ
อ๋อ
กระเทียมโทนค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
กุ้ยช่าย พี่กอมเยอะมากอันนี้คือเต็มเลยนะคะทุกคน
อ๋อแล้วคืออะไรอ่ะ
นะ
กระเทียมเหรอ
กระเทียมป่าไง พี่กอมไม่เห็นเหรอพี่กอม
โอเค
ดูหน้าตาก่อน <laughs> หน้าตา
<laughs> ไม่เห็นจริงๆเอาจริงๆเอา
เอา ดูเยอะมากเลยค่ะทุกคน
มีอีกไหมฝั่งโน้นเนาะที่เราดูไว้
ฝั่งใช่อันนี้คือแค่ยมนี้นะคะทุกคน อ๋อ
ใส่ถังไหมแยกไหมที่
ป้าทุกคนค่ะ พี่กอมปาติโทปาติถัง
หา ขุดเลยขุดเลย
ปาติโทปาติถังกะละมังกะละมุงหมู ทุกคนคะเรามาเจอ
ถังมาน้อยจังเลยอ่ะ
แนนบอกว่าถังน้อยเอามาสองถังทุกคนค่ะดูกระเทียมโทนค่ะหรือกุ้ยช่ายนะคะทุกคน
ถังมันสูง
โอ้ย พี่กอม
ขาเยอะมากเลยใช่ไหม
โอ้ยทุกคน เจอแจ็คพอตแล้วค่ะแต่ยังไม่ติดหัวนะพี่กอมนี่เอาไปซ้อมขั้นผักได้เลยจ้า พี่กอมดู
หัวบ่
โย
โอ้ยเนาะ
ดู
ขุดอย่างเดียวนะคะ
มันยังไม่ติดหัวนี่มันยังไม่ติดหัวพี่กอมดู เนี่ย ดูเลิศไหม
เอาไปผัด งามเนาะงามงาม
ผัดกับตับไก่เนาะพี่กอมเนาะโอ้ย
เพื่อนเพื่อน เมนูมาแล้ว
มาเนี่ย นี่ค่ะทุกคนเรามาเจอกระเทียมโทนนะคะแต่ว่าเขายังไม่ติดหัวนะแต่เราก็จะเก็บเอาไปนะคะจริงๆมันก็เหมือนขึ้นช่ายนะ มันก็เป็นกระเทียมป่านั่นแหละค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่กระเทียมป่าแบบแบนเรานะมันเป็นกระเทียมป่าแบบนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวสับเก็บก่อน
กระเทียมโทนเนาะ
โอ้นี่ไงนี่ไง
รัดหรูรัดหรูอุ้ย
เดี๋ยวพี่เอานี่ใส่ไอ้นี่
เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ใส่ด้วยกันเอานี่ใส่กระเทียม
ฟินฟิน งามอิหลี อ่ะ
เอานี่ใส่ก่อน แยกก่อนแยกถังก่อน
<laughs> มาอยู่เมืองนอกแต่ก็มาทำตัวบ้านนอกบ้านนอกแต่ละคน <laughs> เฮ้ย ทุกคนดูตรงนี้นะคะเต็มเลยนะคะอุ้ยเยอะมากเลยค่ะ
โอ๊ตอันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกกระเทียมโทนอ่ะ
กุยช่าย จ้านี่แหละนี่แหละแต่ว่ามันยังไม่ติดลูกพี่คอมมันยังไม่ติดหัวดู
รอก่อนไหม
เฮ้ไม่ต้องรอ
เอาไปทำอะไรเนี่ย
โอ้เจ๊ไปผัดทงผัดไทยเจ๊จะไปสมขั้นพงขั้นผักก็ทำโลดจ้า
อ๋อ
อุ้ยฟิน
เออขุดง่ายด้วยนะ
พี่กอมฟินไหม
ขุดง่ายด้วยเออ
ฟิน <laughs> มีความสุขแล้ววันนี้ <laughs> ก่อน
<laughs> ได้แล้ว
มีความสุขมากมาก
อุ้ยมันเริ่มเป็นหัวแล้วเนี่ย
ป้าไม่กอม
เอาไปดองเนาะยามไหนล่ะจะมาเอาไปดองเนี่ย ก็ขาด ไป โอ้ยขาด
โน เฮ้ย
มันขอนกาบานเฮาเนาะ
<laughs> เหมือนถอนกล้า พูดคือมากเลย
ดำหน้าบานเฮาเนาะ
โอ้ย คุณคะ
เก็บอันนี้ออกก่อน
คุณคะสวรรค์ชัดๆค่ะคุณคะ
เอาหอดใบบงใบใหม่ไปนะ
<laughs> อยากเจอของมักเจอของมักของฟรี
เอาใส่มา
<laughs> เอาใส่ เจอของฟรีแล้วเอาไปหมด
เอาต้นเล็กไว้ก่อนเนาะ
ถอนมันมากเหมือนถอนกล้าบ้านเรา
ถอนกล้า ดำนาแล้ว
<laughs>
11:30บอกแล้ว
อีกโอ้ยเพิ่ง10 โมงเอ้ยอีก10 นาทีจะ11 โมง มีเวลานิดนึง เยอะมากค่ะทุกคนค่ะฟินอีหลี จนแบบคลานเก็บเลยนะคะนั่งไม่ได้ปวดหลัง <laughs> เยอะมากมีความสุขในการเก็บ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ ส้มผักกันนะคะทำแบบง่ายๆเองทำยังไงก็เป็นนะคะไอ้ผักเสี้ยนฝรั่งเนี่ย รสชาติมันเป็นยังไงก็เหมือนผักเสี้ยนบ้านเราเลยค่ะทุกคนไม่ แบบถ้าหลับตากินนะคะก็คืออันเดียวกันเลยแยกไม่ออกเลยนะ รู้ได้ยังไงว่ากินได้ ไม่รู้ค่ะทุกคนรู้แต่ว่ามัน <laughs> รู้แต่ว่าลองผิดลองถูกมานะคะก็เวลาเราไปเดินในป่าเราเห็นแบบ อันเนี้ยหน้าตาเหมือนจะกินได้นะอะไรเงี้ย เราก็ลองนะคะ แล้วก็มันก็ใช่จริงๆก็คือแต่ก่อนมันก็ไม่ได้มี YouTube นะเราก็ หากินแบบ อยาก เห็นอันไหนน่ากินเราก็ลองชิมนะคะมันก็ใช่อ่ะทุกคน ก็คือกินมาเป็น 7-8 ปีแล้วนะตั้งแต่แบบสมัย YouTube ไม่ดังเลยยังไม่มีใครกินนะ อ้าวพี่ก่อมไปฝั่งนู้นแล้วค่ะนางไปเดินหากระเทียมก่อน ไปสำรวจตลาดก่อน เยอะมาก เนี่ยยอดกำลังอ่อนๆเลยจ้า เก็บผักป่าที่เซอร์เบียกัน ไปค่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันค่ะพี่ก่อมไปสำรวจแล้วเนาะไปค่ะ จ้าไปแล้วจ้า โอ้ยทุกคนดูยอดนี้ก็งาม ยอดนี้ก็งาม โอ้ยมีความสุข นี่แหละค่ะ คนอยู่ชนบทก็จะเป็นอย่างนี้แหละหน้าผักก็เก็บผักป่ากันนะคะ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะในการมาเก็บผักป่าที่เนี่ยน่ะ เราก็ไม่รู้นะเราก็แบบมาเดินสำรวจ งาม ลูกพี่เราอยู่นู่น
แต่พี่จำได้ตรงฝั่งนู้นจริงนะตรง
มีเยอะมีอีกเยอะเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้น
ใกล้ถนนอ่ะ
<laughs>
นี่ทำไมมันออกเขียวๆอ่ะเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกัน ต้นอ่อนไม่อ่อนอ่อนมากอ่อนน้อย
อ่อนอยู่ด้วยนี่อ่อนหมดเลยเนี่ย เคยกินไอ้นั่นไหม
หยัง
อะไรเขาเรียกอะไรนะหมาหมุยเขาอะไรนะตำเลีย
กิน
อ๋อ
นี่
ที่ไม่กล้ากินอ่ะ ยอด
อวบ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 อันอวบอันเข้าคันโอเค
อวบๆเลย เนี่ย
ป้าติโท
งามมากเลยอ่ะ
งามมาก
เนาะ
เฮ้ยดูใบมันโอ้โหเท่าใบเราเท่ามือเราเลยนะ
ใหญ่ใหญ่
อวบอันอวบอันสวยเลือกได้ไป
เยอะมาก
เยอะมาก แค่นี้ก็มีฟีลลิ่งว่าอยู่บ้านเราแล้วเนาะพี่กอง ค่ะ
คิดถึงบ้านเนาะ
คิดถึงบ้านคนไกลบ้านคิดถึงบ้าน <laughs> อยากกลับเมืองไทยแต่ช่วงนี้ไม่สะดวก
เหมือนต้นหญ้าเลยเนาะ
กระเทียมป่า กระเทียมโทนอุ้ยเต็มไปเลยนะคะทุกคนไปนู่นเลยนะคะ เยอะมากดูสมบัติที่เราไปขนกันวันนี้ก่อน นี่คือต้นกระเทียม โอ้ย เดี๋ยวเอาไปปลูกที่บ้านเนาะสักหยุมสองหยุมเนาะทุกคนเนาะ
นี่ไงที่ว่าออกมาน่าจะได้
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่ ปั่นจักรยานไปซื้อของในปากซอย มันนอกมากชนบทมาก เยอะมากเลยนะคะ สวยงามอลังมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะคั้นส้มผักเสี้ยนกันค่ะ เราต้องผึ่งแดดไว้ก่อนนะคะ ผึ่งลมไว้สัก นิดหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้เราได้กระเทียมนะคะ ทุกคนเป็นกระเทียมป่านะคะ เป็นกระเทียมโทนนะคะ แล้วก็เราได้กุยช่ายมาค่ะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ กุยช่ายฝรั่ง กุยช่ายป่า อันนี้ก็กระเทียมป่านะคะ กระเทียมโทน คุณล่างง อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือผักเสี้ยนไงคะลูก นี่ พี่กอมมาส่งอุ้มนะคะ แล้วก็รีบไปรับลูกค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้แวะเลยนะคะ จริงๆ จะให้นางนะคะ มาช่วยปลูกตะไคร้ก่อนแต่นางรีบค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผักที่เราได้นะคะ ก็มีกุยช่ายนะคะ ทุกคน กุยช่ายป่านะ เลิศมากเลยนะ เดี๋ยวอุ้มจะเอามา ลูกต้นเล็กๆนะ จะเอามาลงดินนะคะ แล้วก็มี กระเทียมโทนป่าด้วยนะคะ ทุกคน
Okay.
เยอะมาก เยอะมากนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปเก็บบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนนะคะ ทุกคน เยอะมากเลยค่ะ เยอะจน คลานเก็บค่ะทุกคน <laughs> จนคลานเก็บคือสะใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปเก็บอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาใกล้จะ ออกดอกแล้วเนาะ และถ้าเจอแดดเยอะๆนะ สัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์เขาก็จะแก่เลยค่ะทุกคน แล้วมันก็จะดองกินไม่อร่อยแล้ว
Tekuće održavanje, mislim.
มีคนมาขัดจังหวะเราอีกค่ะ ช่างนะคะ
Doviđenja.
โดเวเจนยา โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ คือ ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะคะ ก็เดี๋ยว มารู้อัปเดตภายในบ้านคลิปหน้าเลยกันค่ะ คลิปนี้ก็คืออยากแค่พาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศในป่าที่เซอร์เบียนะคะ ว่าที่เซอร์เบียนะคะ ก็มีผักป่านะคะ ให้เก็บกินคล้ายๆกับ ประเทศอื่นๆในโซนยุโรปนะคะ ในประเทศหลายๆประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ มีนะคะ แต่ว่าเมืองที่อุ้มอยู่อ่ะมันไม่มีแบบเยอะๆอะค่ะ ทุกคนเยอะเป็นแบะเหล่าอะค่ะ เป็นกระเทียมป่าเป็นใบแบนๆนะคะ มันไม่มีค่ะทุกคนยะ ยะโอเค โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจนะคะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อุ้ยเอาถุงมือมาอีกแล้วไปขโมยถุงมือมาตอนไหน ไปแล้วค่ะทุกคน ยุย ภูมิใจมากๆเลยนะคะ ได้เยอะมาก ไปค่ะ